เรียกว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่ข้าวยากหมากแพงจริงๆค่ะ อย่างเรื่องราวนี้ค่ะที่ทำเอาชาวเน็ตเสียงแตกเป็นสองฝั่งเมื่อผู้ใช้ Facebook คุณพลอยลี่ค่ะ ได้โพสต์ภาพบทสนทนา พร้อมระบุข้อความว่าน้องชายเราไม่ผ่านการทดลองงาน ตอนนี้ดิ่งมาก งานก็หายาก โดยจากภาพบทสนทนาค่ะ เป็นแชทระหว่างน้องชายของผู้โพสต์ที่มีชื่อว่าคุณนัทและ HR ที่ทำงานของคุณนัทค่ะ โดยคุณนัทเนี่ยได้ส่งข้อความไปถาม HR ว่า แล้วคะแนนประเมินส่วนไหนของผมที่ไม่ผ่านนะครับ ด้าน HR ตอบว่าที่เขาแจ้งมามี 2 ข้อค่ะ คือ 1. คุณนัทชอบใส่เสื้อสีส้มมาทำงาน เชื่อว่ามีความคิดชังชาติ อาจมีพฤติกรรมฝักใฝ่ฝ่ายล้มการปกครอง อังยี่ซ่องโจรได้ในอนาคต และ 2. คุณนัทมักใช้ภาษาอีสานในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งเป็นข้อห้ามโดยเด็ดขาด ทางคุณนัทค่ะก็ขอร้องไปว่า ผมขอคุยกับพี่เลิศอีกทีได้ไหมครับ ผมขอร้อง ด้าน HR ปฏิเสธค่ะ แล้วบอกว่าคงไม่ได้นะคะเพราะพี่เลิศลงนามไปแล้ว และเสนอ MD ไปแล้วค่ะ งานนี้บอกเลยว่าชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์และแชร์ออกไปจำนวนมาก โดยเสียงแตกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนค่ะ ยกตัวอย่างคอมเมนต์นี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าบริษัทมีทัศนคติแบบนี้ ก็อย่าไปร่วมงานด้วยเลยครับ โชคดีแล้วที่ไม่ผ่าน อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะก็บอกว่าภาษาอีสานไม่ควรใช้ในที่ทำงาน มันเป็นภาษาที่ฟังยาก บริษัทต้องทำงานด้วยความรอบคอบ ไม่ใช่แคมป์งานกรรมกรก่อสร้างที่จะใช้ภาษาอีสานสั่งงาน